สวัสดีทุกคน มาฮะวันนี้เราจะทำแป๊บนึงนะ เราจะเป็นผีบ้ากับอันเนี้ยทุกคน มันเกะกะไหม สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะทำอุ้ยทุกคนดูฟันดิเหมือนฟันกระต่ายปะ มูนาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะทำ บ่อยด้วยนะ ทำผัดขนมจีนค่ะ สวัสดีทุกคนนะ อุ้ยขอบคุณ สี่สิบห้า ดาวน้องแคร์ แจกสูตรเหรอ มันไม่มีอะไรเลย ซื้อขนมจีนมาแล้วก็ผัดใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะ สีมันจะเป็นอย่างนี้ อร่อย ผัดขนมจีนเสร็จก็ใส่ไข่ตามนะคะ แต่แนะนำว่าให้เอาเอาไข่ผัดแยกใส่ขนมจีนทีหลัง แต่แต่ถ้าผัดรวมกันก็ได้แหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่กินได้แล้วเนี่ย แห้งละ เกือบลืม อู้พะเยาครับ ขอบคุณดาวสามสิบดวงนะ เดี๋ยวขอเอาปักหมุดออกมานะคอมเมนต์ยาก ขอบคุณน้องบอส อ๋อ บอสพีซี ไม่ เดี๋ยวนี้คือแบบเด็กๆที่เคยมาเมื่อก่อนก็ชอบชอบหายไป แล้วก็แบบอาจจะแวะกลับมาบ้าง คิดถึงพี่ก็ต้องมาดูบ่อยๆ มาเล่นด้วยบ่อยๆละ เราจะ เราอยากรู้ว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ที่เล่นกับไดไอวีไปแดงไหมเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจ ว่าชอบไหมหรือแบบชอบแบบปกติเข้ามาเล่นเกมหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน เอ เอส เอ็ม อาร์ will come back ผักเยอะๆทุกคน อิเล็กทรอนิกส์ นีออนแลมนี่ติดลิขสิทธิ์ปะ เพลงของใคร ก็ใส่ไข่ ใส่ลงไปในไข่เลยทุกคน อุ้ยขอบคุณห้าสิบดาวค่ะพี่จี หิวอะดิเอ๊ะอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะขอบคุณน้องเฟยอีกห้าสิบดาวรอดูใช่ใช่วิวนั่งดูมาโอเคเลยวิวโดนแกล้งอีกละคือวิวจะแกล้งโอแต่ทำไมวิวโดนแกล้งกลับวะคลิปวิวแท้ๆเลยนะ งงมาก อุ้ยทุกคนเรามารีวิวผักกรอบดีกว่าอันนี้ไปซื้อมาเดินไปซื้อมาหน้าคอนโดเลยนะ โอ้โห ทุกคน น้องสตางค์สวัสดีค่ะหายไปนาน โอ้โห อือหือ แข็งมาก อยู่ที่ไหนน่ารักขอบคุณครับ อันนี้อะไรไม่รู้นึกว่าแตะมะเขือ โอ้โห อือหือ ไข่ผัดแหนม ไข่ผัดแหนมก็เป็นอะไรที่อร่อยหนึ่งสอง แอมแอม สงสัยเราจะใส่แหนมเยอะไปตอนแรกดูเหมือนมันน้อย อะไรก็ตามดูชอบใส่น้ำมันหอยอะ ชอบกินน้ำมันหอยอะทุกคน กินอะไรดีเออมันเยอะมากเลยอะไม่รู้จะกินอะไรดีเหมือนกัน เลือกแก๊ปนานมากจนตัดสินใจทำไข่ผัดแหนมดีกว่า มีข้าวเหลือประหยัดตังค์เพราะใช้เงินเยอะ แต่ผักอบกรอบร้อยกว่าบาทงงมาก ประหยัดตังค์อย่างอันนี้ไปกินอย่างอื่นแพงเหรอ วู้ว้าว วู้ ภูมิใจนำเหนอแหนมผัดไข่ มันจะหอมแหนมมากๆเลยอ่ะ ทุกคนจริงๆ ใครชอบกินบ้างแหนมผัดไข่ อันนี้จริงๆนะคือแหนมมันจะเหมือนแบบ ตอนแรกๆมันแห้งใช่ไหมพอเราเอามาผัดใส่ไข่ปุ๊บอะแหนมมันโดนความร้อนมันก็จะเริ่มละลายทุกคนแล้วมันก็จะ คายน้ำออกมาแล้วก็มันก็จะหอมไปถึงไข่เลย ไข่หอมอุ้ยขอบคุณห้าสิบดาวนะครับธนพัฒน์แล้วก็ห้าสิบดาวน้องรัชตะ ดีครับไม่มาสองสามวันคิดถึงอะดี ทำไมเหมือนพี่วิวจัง น้องสาวพี่วิวเอง ชอบครับ <coughs> ชอบไข่ผัดแหนมเหรอ ไม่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  เดี๋ยวให้ดู อืม มันเค็มแหนมอะ ไข่ผัดแหนม